สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 4 ตุลาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับเปิดเผยออกมาแล้วนะครับคลิปเสียงกรรมการเจ้าปัญหานะครับต้องบอกว่าโอ้โห มาตรฐานอย่างกากนะครับแล้วก็หงต้องมารับกรรมนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปเสียงกันรวมไปถึงเป๊ปนะครับร่วมสวดกรรมการและก็ VAR รวมไปถึงเรื่องอื่นๆติดตามในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับพื้น Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smartmatt มีขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับโฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt หรือโทร 0632081188 รวมไปถึงรถยนต์ซูซูกิด้วยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่น Big Deal โบนัส 3 ต่อส่งท้ายปีนะครับกับ Triple Bonus Deal นะครับก็เอาใจนะครับคนที่ต้องการที่จะออกรถในช่วงนี้ต่อที่ 1 ผ่อนสบายๆช่วยผ่อนสูงสุดนานถึง 2 ปีแล้วก็มอบส่วนลดพิเศษ 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับและก็ต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษให้ด้วยดีลจัดเต็มถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดที่เว็บไซต์ suzuki.co.th ครับ ฝากแคมเปญดีๆต่างๆเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะฮะ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับก็ ไป เอาเรื่องเบาๆก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องหนักๆของคลิปเสียงกรรมการนะครับ เมื่อวานนี้เจมส์เพียสก็สายข่าวหงแดงพูดไว้ก่อนแล้วนะครับว่าทางโคดี้กักโปเนี่ย พักจนถึงประมาณหลังเบรกทีมชาตินะครับประมาณเกมกับเอเวอร์ตันวันที่ 20 กว่าๆตุลาก็น่าจะกลับมาได้ แต่ว่าเจมส์เพียสก็ไม่ได้ระบุชัดนะครับว่าเอ๊ะ พักเป็นจำนวน สัปดาห์ละกี่สัปดาห์ใช่ไหม ล่าสุดนะครับสื่อฮอลแลนด์ครับที่ชื่อว่า ADNL นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า กักโปโชคดี ผลการสแกนคือหลีกเลี่ยงไม่มีส่วนใดหักนะ nothing is broken นะครับก็คือกระดูกกระเดิกเนี่ยไม่หักอยู่ดีปกติเส้นองค์เส้นเอ็นนะ ligament ต่างๆก็ไม่ฉีกไม่ขาดโชคดีดังนั้นวันเวลาพักเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณคือมันเป็นการฟกช้ำมาแหละนะครับแต่ว่าฟกช้ำก็รุนแรงประมาณหนึ่งอยู่ที่ประมาณ3สัปดาห์ครับย้ำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับประมาณ3สัปดาห์ at least นะครับ อาจจะ3บวกบวกเราก็ไม่รู้ละประมาณ3สัปดาห์ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงหลังเบรกทีมชาติก็ประมาณนั้นแหละครับ นะก็น่าจะกลับมาได้นะฮะก็ ถือว่าไม่ได้หนักเกินไปแต่ก็ต้องหายไปสักช่วงเวลาหนึ่ง3สัปดาห์อย่างต่ำ ส่วนเคอร์ติสโจนครับอย่างที่เมื่อวานครับรายงานให้ทราบกันว่าเราได้มีการยื่นอุทธรณ์โทษใบแดงของเคอร์ติสโจนไปแล้วด้วยเหตุผลก็อธิบายไปแล้ว ล่าสุดครับทางพรีเมียร์ลีกก็ ทำการตัดสินออกมาแล้วนะครับว่าไม่ให้ผ่าน นะปัดกรณีอุทธรณ์โทษตกไปแต่ก็ยังดีครับที่การปัดตกครั้งนี้ ทาง FA นะครับเขาไม่ได้แบนเพิ่มคือมันจะมีกฎนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นการยื่นอุทธรณ์แบบข้างๆคูๆยื่นแบบไม่สมเหตุสมผลเนี่ยอาจจะโดนโทษแบนเพิ่มขึ้นได้ มันเป็นแค่เคสหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเคสนี้ที่เรายื่นไป ก็ไม่ได้โดนโทษแบนเพิ่มแต่เพียงแค่ว่าก็ต้องรับโทษเดิมเลยก็คือ3นัด นะครับดังนั้นเคอร์ติสโจนก็จะพลาดช่วยลิเวอร์พูลมีเกมอะไรบ้างลองมาดูกันสิแป๊บหนึ่งนะ ก็จะเป็นเกมสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกเนาะคือในยูโรป้าไม่เป็นไรยูโรป้าลงได้ปกติแต่ในเกมสุดสัปดาห์นี้เจอกับไบรตันโดนโทษแบน1นัดแล้วก็เอเวอร์ตันเป็นนัดที่2แล้วก็กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยในช่วงปลายเดือนนี้29ตุลาคมเป็นนัดที่3นะครับเนาะอันนี้คือที่โจนจะโดนโทษแบน โอเคครับ ทีนี้ครับ มากันที่ เรื่องราว อื้อฉาวนะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวอื้อฉาว กระผมเองขอเวลาเพื่อนๆสั้นๆสัก นาทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่องไมโครโฟน นะครับ ต้องบอกงี้ฮะ เดี๋ยวจะตอบเป็นทีละข้อเอาอย่างแรกเลย คือโดยปกติแล้วถ้าวันไหนก็ตามถ้าผมถือไมค์แบบเนี้ยและโดยเป็นส่วนใหญ่นะถ้าถือไมค์ก็คือไม่มีปัญหา 100% เนี่ยไม่มีปัญหาเลย วันที่มีปัญหาคือวันที่ผมอาจจะเผลอ ลืมตัวไปติดกระปก หรือตั้งใจไปติดกระปกด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งขอชี้แจงเรื่องนี้ก่อนเมื่อวานนี้ทำไมผมถึงไปติดกระปกเมื่อวานนี้เป็นความตั้งใจเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมโปรโมทเสื้อช่องของผมอะเนาะจำได้ไหมเมื่อวานนี้ผมใส่เสื้อดำใช่ไหมและผมอะเอาเสื้อขาวสีตัวเนี้ยไว้ที่หน้าตัก ผมกะว่าจะยืนชูอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดผมถืออันนี้อันนึงแล้วต้อง ขี้เนี่ย คลี่เสื้อมาอีกอันนึงเป็นสีขาวเมื่อวานนี้สมมติผมจะโชว์เงี้ยผมกลัวว่าไมค์มันจะออกห่างปากแล้วแบบเดี๋ยวไมค์มันอาจจะแบบเสียงไม่ชัดไม่คมอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นติดปกมันคงไม่เลื่อนไปโดนหรอกมั้ง คิดไปแบบนั้นซึ่งมันเป็นความเลินเล่อของผมเองผมขอโทษนะครับผิดพลาดที่ผมเองดังนั้นหนึ่งสิ่งที่จะสัญญาหลังจากนี้ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามผมจะ ไม่ติดปกไมค์อีกแล้ว ตัวกิฟไมค์ปกติ มันหายไปผมเลยต้องเอากิฟอื่นมาติดมันเลยแบบ ไม่ได้มาตรฐานแต่เอาเป็นว่าผมถือซึ่งจะไม่เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแน่นอน 100% ถ้าเกิดถือนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่คนถามว่าทำไมไม่ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะเห็นบางทีก็ใช้บางทีก็ไม่ใช้คืออันนี้ก็ขออธิบายเพิ่มเติมว่า ไมค์ ตั้งโต๊ะผมเสียบไว้กับคอม PC แยกกับคอมโน้ตบุ๊กและผมอ่ะไม่อยากถอดเข้าถอดออกเพราะว่าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆพวกแจ็คมันจะเสีย ก็เลยคิดว่า ไอ้ไมค์ตั้งโต๊ะเนี่ยใช้กับคอมเครื่องใหญ่เอาไว้ตอน stream เท่านั้นและอันเนี้ยผมเอาไว้ใช้ตอนอัดคลิปข่าว ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมต้องแก้ด้วยตัวเองคือ1ผมจะต้องไม่ติดปกเด็ดขาดเพราะติดปก มันไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ถ้าอะไรก็ตามสมมติถ้าเสื้ออยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไร ถ้าเสื้อแม่งถอยออกมาผมเล่นผมเป็นคนพูดแล้วชอบออก action ไง เนี่ย ผมเป็นคนพูดแล้วชอบออก action ถ้าเกิดว่ามันไปโดนคอ อันนี้คือเสียงที่โดนคอเสียงก็จะอู้อี้ไปเลยดังนั้นถือไม่มีปัญหาแน่นอน 100% อันนี้ก็ ชี้แจง ครั้งนี้แล้วก็จะไม่ให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกนะครับจะไม่เอาไปติดปกเสื้ออีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวผมอาจจะซื้อ ไอ้ไมค์แบบนี้ไม่มาอันใหม่เลยที่กิฟมันดีกว่านี้นะครับโอเคมากันที่เรื่องราวของ คลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมานะครับ เมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบแล้วที่ผมรายงานไปว่าลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นเรื่องไปยัง PGMOL องค์กรผู้ตัดสินว่าขอคลิปเสียงฉบับเต็มในจังหวะปัญหาหน่อยดูซิว่าพวกคุณคุยอะไรกัน ซึ่งอย่างที่ผมรายงานเมื่อวานว่า ทาง PGMOL เขาก็จะปล่อยครับแต่เขาจะขอประชุมกันก่อนว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ซึ่งเขาก็ปล่อยออกมาเมื่อวานนี้เลยสักเย็นๆค่ำๆบ้านเราเนี่ย คือปล่อยออกมาให้กับทางลิเวอร์พูลก่อนนะ ส่งมาให้ลิเวอร์พูลแล้วก็มีแถลงออกมา ก่อนที่แถลงจะออกมาเป็นทางการผ่านพรีเมียร์ลีกอีกทีหนึ่งด้วยอ่ะผมอ่านแถลงให้ฟังก่อนนะก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดในคลิปเสียงนะ ในแถลงการเนี่ยบอกว่า นะครับ กรรมการในสนาม ขออภัยผิดท่อน นะครับ PGMOL ได้ทำการส่งคลิปเสียงในจังหวะประตูของหลุยส์ ดิอาซ ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นการตัดสินที่ผิดพลาด ที่ให้เป็นออฟไซด์เราตระหนักดีว่ามาตรฐานของเราตกหล่นไป และความผิดพลาดนี้เรารู้ทันทีหลังจบแมตช์ รายงานอย่างละเอียดคีย์สำคัญที่ต้องเรียนรู้การดำเนินการแบบทันทีการสื่อสารระหว่างกรรมการในสนามและกรรมการที่อยู่ในห้อง VAR ได้ถูกส่งต่อมายังพรีเมียร์ลีกและถูกแบ่งต่อไปยังลิเวอร์พูลรวมไปถึงสโมสรอื่นๆแล้วซึ่งเขาส่งคลิปต่อให้กับทางพรีเมียร์ลีกก่อนครับแล้วให้พรีเมียร์ลีกอะ ไปกระจายต่อเองซึ่งพรีเมียร์ลีกลง นี่ฮะเพื่อนๆพรีเมียร์ลีกลงในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเลยและลงคลิปเนี่ยคือประชาชนทั่วไปแบบเราดูได้เลยครับเนี่ย เข้าเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกนะแล้วดูอันนี้นะ เนี่ยคลิปประมาณ2นาทีกว่าแล้วมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษมีเสียงแบบชัดเจนมากๆสามารถดูได้แบบประชาชีดูได้ครบทุกคนเลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ premierleague.com นะครับ อ่ะทีนี้ ผมจะอธิบายถึงช็อตต่างๆแล้วกันนะ
So.
ช็อตที่ ยิงเข้าไปแล้วครับ ช็อตที่เรายิงเข้าไปแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นห้อง VAR คุยอะไรกันนี่เรามาดูกันนะ คือดาร์เรนอิงแลนด์ครับช็อตแรกเลยนะครับดาร์เรนอิงแลนด์กรรมการ VAR ครับนะ ก็คุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1ก็คือ linesman คือ linesman มันตีธงไง linesman มันพลาดนั่นแหละคือจังหวะนี้มันไม่ล้ำแต่ linesman มันยกธงมาก่อน linesman ก็เลยต้องคุยกับทาง VAR ซึ่งคืออิงแลนด์ นะ อิงแลนด์ก็บอกว่าหยุดเดี๋ยวนะเรา delay ภาพนี้นะแล้วเดี๋ยวเราตรวจกันก่อนนะ เราตรวจกันก่อน แล้วก็อิงแลนด์ก็ขอเจ้าหน้าที่คือต้องบอกอย่างนี้ฮะในห้องควบคุม VAR เนี่ยมันจะมีกรรมการ2คนที่เป็นคนตัดสินใช่ป่ะ เขาเรียกว่ากรรมการที่ดูใน VAR กับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่กรรมการนะแต่เป็นคนที่รันระบบอ่ะคนที่แบบเลื่อนภาพเข้าเลื่อนภาพออกภาพช้าภาพอะไรเงี้ยตีทรงตีเส้นให้อันนี้จะเป็นคนที่เขาต้องเชี่ยวชาญจริงๆในเรื่องเทคโนโลยีซึ่งผมใช้คำนี้กันผู้ดำเนินการ VAR ก็บอกกับผู้ดำเนินการ VAR ว่าตีเส้น2มิติขึ้นมาให้หน่อย นะ ตีเส้น2มิติขึ้นมาใช้เวลาเช็คอยู่ประมาณสัก30วิครับเพื่อนๆแล้วเขาก็ขอมุมนั้นมุมนี้อ่ะขอเป็นอีกมุมนึงอีกมุมนึงอ่ะแล้วก็ตีเส้นอันนี้คือเส้น2มิติครับ คือขอแค่เป็นเส้น2มิติที่แบบเป็นขนานแบบขนานกับเส้นแบบในมุมแบบ perspective แบบเนี้ยนะเขาก็มาตีแล้วก็ มาตีที่เท้าของโรเมโรแล้วก็ชัดเจนครับเห็นไหม ไอ้เส้น2มิติเนี้ยไม่ได้โผล่ในการถ่ายทอดสดแต่โผล่ในห้อง VAR โผล่ในห้อง VAR เช็คเสร็จแล้วปุ๊บ อิงแลนด์ก็บอกว่าโอเค เช็คเสร็จแล้ว check complete ไอ้คำนั้นเลยคำที่เราได้ยินคำหลุดออกมาที่แบบว่ามีสื่อออกมารายงานนิดเดียวก็คือ check complete check complete ปกติดี perfect เลย อิงแลนด์แม่งพูดแค่นี้ มันพูดแค่นี้ พูดแค่นี้แล้วไอ้ตอนก่อนที่จะเช็คก็บอกแล้วว่าเช็คดูก่อนว่าล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้าแต่มันพูดแค่นี้ไงมันไม่ได้พูดชัดเจนไงมันพูดแค่ว่าเช็คแล้วเช็คแล้วปกติดี perfect เลย ซึ่งจังหวะต่อมาครับมันเป็นความเข้าใจผิดกันอิงแลนด์มันก็นึกว่า เนี่ยช็อตเนี้ยมันได้ประตูไปแล้วแต่กลายเป็นว่าผู้ตัดสินไม่ให้ประตูผู้ตัดสินให้เป็นล้ำหน้าและให้เป็นเขี่ยของสเปอร์จากแดนของสเปอร์เห็นไหมครับ ซึ่งหลังจากนั้นครับทีนี้ คนในห้อง VAR เริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยกรรมการในสนามตัดสินผิดพลาด นะเอาโอเคตัดกลับมาในภาพนี้ครับ ตัดกลับมาที่ภาพนี้เนี่ย ไลแมน คุยกับฮูเปอร์ฮูเปอร์คือกรรมการหัวโล้นในสนามนะครับ ก็บอกว่าโอเค นะ ฮูเปอร์ก็ชมทุกคนทุกคนทำได้ดี ทุกคนทำได้ดีมากทุกคนสุดยอด well done boy แม่งใช้คำนี้ว่า well done boy ทำได้ดีมากทุกคน ดีกับผีมึงอะสิฮูเปอร์ มึงยังไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ามึงพลาดอะนะ จากนั้นบอลก็เริ่มเขี่ยแล้วเกมก็เล่นไปอีกประมาณ เกือบนาทีประมาณนาทีนึงอะผมเอากลมๆเลยนะประมาณ1นาที แต่ในระหว่างที่เล่นเนี่ยแป๊บเดียวนะผ่านไปสัก10วิ ที่เล่นต่อนะ คนในห้อง VAR เริ่มรู้โดยเฉพาะคนที่รู้ก่อนเลยนะคือเจ้าหน้าที่ดำเนินการ ไม่ใช่กรรมการ2คนนะกรรมการที่อยู่ในห้อง VAR 2คนคืออิงแลนด์ กับแดนคุกไอ้2คนนั้นยังเงียบอยู่แต่คนที่ทักท้วงคนแรกคือ คนนี้ฮะ คือคนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ดู สักครู่หนึ่งนะฮะนี่คือคนนี้ครับคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่คนที่ควบคุม VAR เขาก็แย้งเลยครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว wait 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 เฮ้ย มันพลาดนี่ กรรมการในสนามให้เป็นลูกล้ำหน้า เดี๋ยวก่อน ทำไมตัดสินอย่างนั้นน่ะ แล้วคนเนี้ย คนในภาพนี้ก็ถามกรรมการอิงแลนด์กับแดนคุกว่าคุณ happy เหรอ ภาพมันออกไปแล้วนะ ว่ามันไม่ล้ำอ่ะ แต่กรรมการในสนามตัดสินผิดว่าให้ล้ำอ่ะ ไอแดนคุกก็ตอบกลับมาครับ แดนคุกคือผู้ช่วยของอิงแลนด์อีกทีนึงก็บอกว่า yeah ใช่ happy มันเป็น offside คือเขาให้ offside ไปแล้วอ่ะ คนคุม VAR คนเนี้ย ก็ถามอีกรอบหนึ่งคนนี้น่ายกย่องมากเลยนะ พยายามแย้งเพื่อความถูกต้องอ่ะ เฮ้ย ผมถามอีกทีนะ คุณ happy กับภาพที่มันออกไปจริงๆหรอ ลูกนี้มันไม่ล้ำ คุณโอเคจริงหรอ แดนคุกก็ตอบกับคนนี้มาครับว่า ก็เขาให้เล่นไปแล้วอ่ะ เออ เขาให้เล่นไปแล้ว มันเป็น offside ไปแล้ว เขาเริ่มต้นเกมใหม่ไปแล้ว จากนั้นเหมือนอิงแลนด์แม่งเพิ่งรู้ตัว อิงแลนด์แม่งก็บอก แม่งก็พูดออกมาว่า โอ้ แล้วก็เป็นเสียงตืดคือเสียงสบถนะครับ เสียงคำหยาบว่า shit ผมว่าเขาน่าจะพูดว่า shit หรือไม่ก็ fuck ครับ โอ้ shit ผม shit ไปก่อนแล้วกัน เหมือนกับว่าอิงแลนด์แม่งเพิ่งรู้ตัวว่าไอคนในสนามอะ พลาด ฮูเปอร์พลาดไลแมนพลาด ไม่ยอมแบบให้เป็นล้ำหน้าเฉยเลยอย่างเงี้ย นะครับ เออ จากนั้นครับ ผู้คุม VAR คนนี้ก็บอกว่า จากนั้นครับ บอลมันจะตายครับ ผ่านไป1 นาทีใช่ป่ะหลังจากเคลียร์ช็อตนั้นฟึ๊บฟึ๊บบอลมันตายด้วยการเป็นลูกทุ่ม ลูกทุ่ม แต่ผมนี่ ลิเวอร์พูลได้ทุ่มตรงนี้ ผ่านมานาทีนิดๆได้ทุ่ม ไม่ถึงนาทีดีประมาณนี้นะ พอได้ทุ่มปุ๊บ ไอคนนี้ก็บอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ เราต้อง delay เกมไว้ คือเหมือนพยายามจะให้แบบแก้ไขนั่นแหละ delay เกมไว้ก่อน delay เกมไว้ก่อน แล้วก็บอกว่าโอลี่เขาก็พูดว่าออลลี่หัวหน้าโอลี่คือใคร ผมก็อธิบายเลยนะออลลี่ คือหัวหน้าแผนก VAR ชื่อเต็มๆเขาชื่อว่า โอลี่คูฮูสนะครับคนโอลี่คูฮูสคือหัวหน้า VAR ไม่ใช่กรรมการนะ แต่เป็นหัวหน้าที่ดูแลระบบ VAR ขององค์กร VAR เลยแบบให้บอกให้ delay จังหวะนี้ไว้ บอกให้ delay ไว้ แต่กลายเป็นว่า ไอ้กรรมการอิงแลนด์กับไอ้กรรมการ แดนคุกที่อยู่ในห้อง VAR กลับ พูดแค่ว่า I can do anything we can do anything พูดแบบเนี้ย พูดประมาณ 4-5 รอบ โดยเฉพาะไอ้อิงแลนด์นะพูดว่า we can do anything we can do anything เกมสตาร์ทไปแล้วเขาให้ไปแล้ว แล้วเกมมันไปแล้ว เราย้อนอะไรไม่ได้แล้ว มันกลับบอกแบบนี้ครับ เพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะครับว่าไอ้กรรมการเนี่ย มันใช้คำว่า we can do I can do anything ผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนี่ย 4-5 รอบ แล้วพอจบช็อตนี้ ก็คือแบบมันกะว่าไม่แก้ไขแล้วจบช็อตนี้ปุ๊บก็ทุ่มบอลทุ่มเข้ามาแล้ว อิงแลนด์แม่งก็สบถอีกคำหนึ่งตืดมีเสียงตืดน่าจะ fuck หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะก็คือสบถ ก็คือเหมือนมันก็เซ็งตัวเองแต่จังหวะนี้ครับสุดท้าย เดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยกัน แต่ก่อนอื่นผมขอชื่นชม คนที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้คือคุณโมแอบบี้ที่พยายามแย้งอย่างสุดแล้วแต่ว่าคืออำนาจเขาอะได้แค่แย้งเขาไม่สามารถที่จะแบบไอ้นี่ได้คนที่มันจะต้องแย้งจริงๆมันคือกรรมการในห้อง VAR ที่ต้องบอกไอ้ฮูเปอร์ที่อยู่ในสนามแต่มันไม่ทำนะครับแล้วก็อาจจะต้องขอบคุณ นี่ด้วยออลลี่โคฮูดด้วยให้ดูหน้าหน่อยต้องขอบคุณ หัวหน้าแผนกที่ก็พยายามบอกแล้วนะว่าให้ delay เกมเอาไว้ให้หยุดให้อะไรเงี้ยคนนี้ชื่อว่าออลลี่คูดนะฮะ คนนี้คือหัวหน้าของ VAR คือมันก็มีคนที่เขาเห็นแล้วว่ามันผิดพลาดและพยายามจะแย้งให้หยุดแต่ไอ้สองคนนั้นมันไม่ยอมทำไอ้ก็เอาง่ายๆคนความผิดพลาด หลักๆไอ้ในสนามก็พลาดสุดๆแล้วนะแต่ไอ้ VAR สองคนเนี้ย กากมากนะครับ คือเมื่อ ผมไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลนะเดี๋ยวก่อนที่จะดูอันนี้นะคอมเมนต์แฟนบอลก็บอกว่าโดยเฉพาะคอมเมนต์ของพี่อ้นอ่ะพี่อ้นมาคอมเมนต์ พี่อ้น The Voice นะมาคอมเมนต์ใน Facebook ที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับที่ผมโพสต์ระบายไว้ พี่อ้นก็บอกว่า มึงก็คุยกันสิ มีหูมีวิทยุสื่อสารคุยกันสิ เกมจะช้าออกไปหน่อย ย้อนกลับมาให้เอาให้มันถูกต้องย้อนกลับมาให้เป็นประตูแล้วก็ทดเวลาเพิ่มไปสิ มึงจะทดเพิ่มทายเหรอทุกวันนี้มึงก็ทดกัน6 7 8 9 นาที10 นาทีก็มีทดเพิ่มไปเถอะเรารอได้แต่ขอให้มันเป็นความถูกต้องไม่ใช่ปล่อยปละละเลยและใช้คำว่า I can do anything ใช้คำว่า I can do anything นี่มันคือ การละเลยความรับผิดชอบสัสๆเลยจริงๆมันย้อนได้แค่คุณพยายามติดต่อคนในสนามว่าเฮ้ย ไม่ได้พี่ผิดพลาดลูกนี้ต้องเป็นประตู มันต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่ปล่อยปละละเลย มันเปรียบเสมือนแบบ เหมือนคุณเป็น ผู้รักษาความถูกต้องอ่ะสมมติคุณอาจจะเป็นคนรักษาความถูกต้องแล้วคุณเห็นบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องอ่ะแล้วคุณปล่อยปละละเลยแล้วบอกว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้คนทำผิดมันเดินเลยไปไกลแล้วไม่ได้สิ คุณสามารถตะโกนบอกหรือบอกให้คนตรงนู้นบอกว่าไอ้นั่นคือคนที่หัวขโมย ไปจับหัวขโมยมามันต้องแบบนั้นสิไม่ใช่ปล่อยให้หัวขโมยวิ่งไปแล้วแล้วบอกโอ้มันไกลแล้วขี้เกียจตะโกนบอก ไม่ได้ ถูกไหมฮะตรรกะแย่มากแล้วก็ ผมชอบอันนี้มากครับเป็นความเห็นของพิธีกรของ beIN Sport เมืองนอกนะครับที่เขาถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกที่ชื่อว่าริชาร์ดคีนะครับเขาก็น่าจะได้ดูคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วล่ะ หรือผมก็ไม่มั่นใจนะเขาน่าจะได้ดูคลิปแล้วแล้วเขาก็มานั่งวิจารณ์กันมีอยู่3คนแต่โดยเฉพาะคุณริชาร์ดคลีเนี่ยคือคนเนี้ยคนเพื่อนๆเห็นภาพเขาพูดอยู่2อย่างที่โดนใจผมมากเขาบอกพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ว่ากำลังถูก ตัดสินโดย กลุ่มคนที่ not good enough ไม่ดีพอ โดยกรรมการกลุ่มหนึ่งที่ไม่ดีพอ ตอนนี้องค์กรกำลังอยู่ในช่วงของวิกฤตเลย crisis เลยนะครับและเขาก็พูดอีกท่อนหนึ่งอีกประโยคหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เต็มๆต้องบอกว่าดอกนี้เต็มๆดอกเลยนะฮะ เขาบอกว่า these are the worst group of officials we have ever had in Premier League by some distance นี่คือกลุ่มกรรมการที่เรามีที่เราเคยมีและแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกแบบ เทียบไม่ติดคือกรรมการมันก็เป็น gen นะเหมือนนักเตะ ผ่าน gen นี้มันก็ต้อง retire ไปแล้วก็เป็น gen ใหม่เขาก็จวก gen เนี้ยว่า gen นี้แม่งคือแย่ที่สุดตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกมาเลย พลาดแล้วพลาดอีกพลาดแล้วพลาดอีก นะมันไม่ได้พลาดแค่เรานะผมพยายามย้ำเพื่อนๆทุกๆคนบางคนจะแบบจะคิดแค่ว่ามันพลาดกับเราพลาดกับเราแม่งพลาด ทุกทีมอะเอาง่ายๆทุกทีมเสียผลประโยชน์แบบ กากๆแบบนี้หลายทีแล้วตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาหลายดอกมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ขอชี้แจงให้ คนที่มีคนถามผมเข้ามาเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวว่าลิเวอร์พูลจะขอแบบเตะแมตช์นี้ใหม่อะนะ เตะแมตช์กับสเปอร์ใหม่เลยเพราะว่าแมตช์มันแบบโอ้โหไม่ยุติธรรมนู่นนี่นั่นอ่ะผมต้องบอกแบบนี้ฮะมันเป็นข่าวลือจากพวกสื่อ Gossip The Sun Daily Star ไม่น่าเชื่อถือและผมคิดว่ามันเป็นการออกข่าวมาโดยที่จงใจทำลายชื่อเสียงสโมสร ลิเวอร์พูลที่แพ้และไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ เจมส์เพียสนักข่าวสายหงแดงของ Athletic UK confirm ผ่าน The Athletic UK นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพเลยย้ำว่าลิเวอร์พูลยอมรับผลที่เกิดขึ้นคือแพ้สเปอร์ 1-2 ยอมรับได้ ลิเวอร์พูลไม่เคยต้องการให้แมตช์นี้ต้องมาเตะกันใหม่ลิเวอร์พูลแฟร์พอแมนพอเป็นธรรมพอแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการคือ ความยุติธรรม ความโปร่งใสจากการตัดสินของกรรมการแค่นั้น ไม่เคยเรียกร้องให้ต้องมาเตะ replay ดังนั้น ชี้แจงแล้วแล้วก็ฝากแบบกระจายต่อด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มาดูเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับออกมาจวก VAR ออกมาจวกการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินกันหน่อย เรียกได้ว่าก็โดนใจเหมือนกัน เมื่อวานนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับสัมภาษณ์ก่อนเกมเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ แมนซิตี้ก็จะเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าจำไม่ผิดเจอกับไลซิกเนาะ อ่ะ ใช่ป่าวะผมจำไม่ได้แต่ถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็แถลงก่อนเกมแล้วก็ถูกนักข่าวถามเรื่องนี้ ว่าลิเวอร์พูลโดนแบบกรรมการเล่นเต็มเปาเลยในช่วงสุดสัปดาห์คุณมีความเห็นยังไง คือเป๊ปเขาก็เห็นใจลิเวอร์พูลนะอ่ะเป๊ปเขาบอกว่า กรรมการในสนาม และก็กรรมการ VAR เนี่ย เหมือนเป็นนักแสดงบทนำเป็นตัวเอกเป็นนักแสดงนำ ได้รับรางวัลออสการ์อะไรแบบนั้นเลยนะฮะ พวกเขาควรถอยออกมาบ้างไม่ใช่ทำตัวเองให้เด่นโดยการแบบตัดสินผิดพลาดแล้วก็ได้ออสการ์แบบอย่างเงี้ยตลอดนะคือประชดแล้วนะฮะประชดกรรมการเลยพวกเขาควรถอยออกมาบ้าง นะในบางเกมพวกคุณควรอ่อนน้อมถ่อมตนบ้าง นะ ปล่อยให้นักเตะ ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ พวกเขาจะทำได้ดีกว่านี้นักเตะจะทำได้ดีกว่านี้ กรรมการต้องหาระบบที่ลงตัวกว่านี้ต้องหาระบบที่ทำให้นักเตะเด่นกว่ากรรมการให้ได้ไม่ใช่ทุกวันนี้กรรมการเด่นในทุกสัปดาห์เลยพลาดกันประจำเลยเนี่ยนะ คุณต้องให้นักเตะเป็นตัวแสดงหลักสิคุณต้องให้เกมการแข่งขันเป็นตัวแสดงหลักสิ สิ่งที่ผมแสดงเราเห็นไม่ใช่แค่ว่าประเทศอังกฤษอย่างเดียวนะทุกลีกทุกประเทศ ต้องพยายามทำให้นักเตะกับเกมเป็นสิ่งที่มันเด่นที่สุดไม่ใช่กรรมการมาเด่นที่สุด ตอนนี้การตัดสินสำคัญมันขึ้นอยู่กับ VAR ด้วย VAR จะเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินที่แบบที่ดีมากๆในการตัดสินให้มันถูกต้องซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าความผิดพลาด เกิดขึ้นไปอยู่กับ VAR ที่ต้องทำให้มันถูกต้องแต่คุณกลับผิดพลาดใน VAR เอง นี่แหละปัญหา ผมเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยว่าลิเวอร์พูลเสียใจแค่ไหนผิดหวังแค่ไหนกับ การที่โดน VAR เล่นแบบผิดพลาดกระจังกระจังอย่างนี้นะฮะ อาจจะรวมถึงสโมสรอื่นๆด้วย เหล่าหัวหน้าคณะกรรมการตัดสินใจว่าจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเราก็แค่ต้องทำตามแต่ทุกคนรู้ดีว่า กรรมการทำผิดพลาด และลิเวอร์พูลเสียหายครั้งใหญ่ในเกมสำคัญแบบนี้ซึ่งเป๊ปออกโรงเห็นใจลิเวอร์พูลจริงๆนะครับนะ ก็นะครับสัญญาณจากเป๊ปก็น่าจะกระแทกหน้า องค์กรผู้ตัดสิน PGMOL ให้มันต้องมาตรฐานดีกว่านี้ให้ได้ ทิ้งท้ายที่สีสันอันนี้แล้วกันนะครับ ในค่ำคืนพฤหัสวันพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเล่นเกมยูโรปาลีกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเปิดแอนฟิลด์เจอกับยูนิองแซงกิรุสนะครับก็เป็นสโมสรจากเบลเยียมซึ่งมีพี่ชายนะครับของ แม็คคาลิสเตอร์ที่ชื่อว่าเควินแม็คคาลิสเตอร์อยู่นะครับ คุณพ่อของเขาคาร์ลอสแม็คคาลิสเตอร์ถูกสื่อสัมภาษณ์ว่าดีใจไหมที่ลูกชายของคุณทั้งสองอาจจะได้เล่นในสนามเดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งนะ <laughs> เป็นคู่แข่งกันในเกมวันพฤหัสนี้เขาบอกว่าโอ้เรา happy คุณพ่อนะคุณพ่อคาร์ลอสก็บอกว่า happy ที่จะได้เห็นเควินกับอเล็กซิสเนี่ยเล่นด้วยกันในสนามนะครับแต่เล่นในฐานะ คู่แข่งกัน ก็ถ้าถามว่า ผมจะร้องไห้ไหม นะ ก็ผมหวังว่าผมจะไม่ร้องไห้นะแต่ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ผมอาจจะตื้นตันใจและร้องไห้กับช็อตจังหวะแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณพ่อของแม็กลิสเตอร์บอกนะครับก็เดี๋ยวสองพี่น้องคู่นี้จะได้เล่นกัน นะแต่ว่าแม็กลิสเตอร์น่าจะเป็นสำรองก่อนนะดิเพราะว่าเชื่อว่าเจนคอปน่าจะ rotation นะแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับส่วนเสื้อนะครับนี่ผมได้เสื้อตัวจริงมาใส่แล้วเมื่อวานนี้ก็ เปิดให้ดูในคลิปไปแล้วแล้วก็ถ่ายรูปนี้ครับ มีทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่นะครับ All-New Midfield นะครับสีดำขาวราคาเริ่มต้น390 บาทนะครับก็เป็นราคารวมส่งแล้วแหละถ้าไม่ใช่ไซส์ใหญ่พิเศษอ่ะ ก็ไม่เกิน390แล้วก็ไซส์เด็ก260นะครับ สั่งซื้อได้นะครับเปิด pre-order ถึงวันที่10 ตุลาคม แอดไลน์มาที่445 GSWRA ย้ำอีกทีหนึ่งมีตัวแอดด้วยแอดไลน์ @445GSWRA ก็ พิมพ์มาคุยกับผมได้ ส่งสลิปโอนบอกเสื้อบอกชื่อที่อยู่ไซส์เสื้อสีเสื้ออะไรพิมพ์มาให้ครบก่อนเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวผมว่างๆผมเข้าไปตอบแน่นอน นะครับรายละเอียดมันมีระบบ auto ที่ตอบไปก่อนแล้วแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบรับอีกทีหนึ่งด้วยดังนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับถึงวันที่10 ตุลาคมเท่านั้นนะนี่ครับอันนี้ผมกับน้องอลีนะน้องอลี1 ขวบ 2 เดือนแล้วนะครับนี่ โอเค นะครับ ลากันไปด้วยน้องอลีดีกว่านะนี่นะ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับมุ่งหน้าสู่400,000 sub ไปด้วยกันแล้วก็ วันนี้หมดเวลาขอบคุณสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นซูซูกิแล้วก็ รวมไปถึง Premium Craft Pizza แล้วก็พื้น Smartmatt ด้วยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ